ก็เราไปดูงวดที่แล้วนะครับว่าอาจารย์ให้ตัวไหนแล้วเข้ายังไงนะครับเราไปดูก็คืองวดที่แล้วเนี่ย ใครถูกกับอาจารย์บ้างอาจารย์ให้ชุดนี้นะครับสองเจ็ดสองสามเอ้ยสองเจ็ด สองสามสามเจ็ดแล้วก็สองหนึ่งนะครับเลขที่ออกก็คือแปดหนึ่งสองแล้วก็ธูปปู่ธูปปู่งวดก่อนแล้วจุดได้เก้าสี่หก นะครับตรงๆไม่ต้องกลับ บางคนก็ไม่ตัดเล่นทั้งที่เลขก็เข้านะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากแชร์กันด้วยนะครับอืม ธูปปู่ก็เข้าสี่หกล่างเต็มๆแล้วก็บนแปดหนึ่งสองคือเลขเราจะมีอยู่สองชุดระหว่างชุดของอาจารย์กับชุดธูปปู่ อาจารย์เบื้องบอลคู่ใดเอเวอร์ตันครับอาจารย์มาร์คเอเวอร์ตันนะครับถึงน้ำอยู่สองศูนย์นะนะเนี่ยนะครับแล้วก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองใช่ไหมงวดก่อนนะครับบางคนไปเลือก ไปเลือกอาจารย์บอกแล้วเลขมีอยู่สี่คู่อย่าไปเลือกเอาให้หมดไม่กล้าหมดเยอะ นะครับ ถ้าอาศัยดวงอาจารย์อาจารย์ให้ไปสี่คู่เนี่ยก็เอาตามอาจารย์แต่ถ้าอาศัยดวงตัวเองก็เลือกเอานะก็คือเลขมันมีอยู่ร้อยคู่อาจารย์ตัดออกเหลือสี่คู่คือตัดออกเก้าสิบ เก้าสิบหกคู่ใคร ที่รูดได้ก็คือรูดเลยรูด คือจบเลยงวดนี้อาจารย์เด่นศูนย์เรารูดศูนย์ได้นะฟันศูนย์รูดศูนย์ได้เลยนะครับ อืม lottery นะครับหลายคนถูกสี่หกวันนี้ มีคนถูกอาจารย์นะครับหลายแสนหลายล้านนะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับอืม อย่าลืมนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันอาจารย์ต้องบอกก่อนใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี เชื่อว่าหลายคนอยากเข้ากลุ่ม วี พี อยากได้เลขในกลุ่มอยากได้หวยไว แอด ไอ ดี ไลน์อาจารย์มาจะบูชาธูปชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เข้ากลุ่มหรือบูชาเสื้อสามร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เข้ากลุ่มหรือบูชาชุดท้าวเวสสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เข้ากลุ่ม นะครับหรือกำไรรุ่นแรกห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เข้ากลุ่มธูปชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้เก้าแท่งก็ได้เข้ากลุ่มอ่ะแอด ไอ ดี ไลน์อีกครั้งนะครับอาจารย์จะไปแล้วไม่ได้กลับมาบางเมื่อกี้มีคนบอกว่าไม่ทันอ่ะคนดูหมื่นห้านะครับฝากแชร์ด้วยนะครับอ่า ขอสองหมื่นคนถึงไหมวันนี้ ไม่เป็นไรนะครับใครรักใครศรัทธาอาจารย์ก็ดูใครที่แบบอ่าไม่ว่างหรือว่าไม่สะดวกไม่อยากดูอาจารย์หรือว่าคิดว่าอาจารย์เป็นบ้าเป็นบอก็ไม่ต้องเข้าดูนะครับอันนี้เป็น ชีวิตจริงของอาจารย์วันนี้ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดวันนี้อาจารย์เป็นกันเองกับลูกศิษย์ที่สุดแล้วใครที่เคยมาสำนักอาจารย์นอตตี้จะหลงรักเพราะว่าอาจารย์ก็เป็นคนที่ง่ายๆกันเองเป็นคนบ้านๆครับเป็นคนที่ เป็นตัวของเราเองผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยเชียร์วอลเลย์บอลก็คงอารมณ์เดียวกันอันนี้อาจารย์เชียร์ฟุตบอลแล้วมันโดนนำสองศูนย์ ย้ำสองศูนย์เราตีไล่แตกมาหนึ่งสองนะครับถ้าเสมอได้วันนี้เนี่ย โอ้คืออีกครับว่าอ่ะทุกคนไปเบิ้งเลขกันเลยครับแอดมินพี่ลุง ทำธูปเสร็จยัง อ่ะให้แคปออมสินก่อนเลยนะครับทุกคนธูปเสร็จแล้วอ่ะแคปออมสินเลยครับ นะอ่ะหมื่นหกครับคนกลับมาแล้วนะครับก็อันนี้เป็นตัวของอาจารย์นะไอ้สองสอง โอ้ยคอยที่ห้องอีกแล้วพี่น้องกันปิดปิดหูไว้เด้อ อ่ะแคปออมสินครับพรุ่งนี้มีออมสินนะครับมีเน้นแค่นี้แหละครับออมสินครับ อ่ะ แคปออมสินนะครับปิดหูไว้อีกเด้อนะครับเพราะว่า ทีมข่อยบุกอยู่พี่น้องมันสิตกใจเด้ข่อยก็ตกใจคือกัน บ่ฟาวโอ้ยเนาะ not foul เออ อ่ะแคปหรือยังครับแคปแล้วบอกอาจารย์ออมสินขอบคุณค่ะออมสินขอบคุณครับนะครับคนดูหมื่นเจ็ดออมสินขอบคุณค่ะชอบเหมือนกันเราเด็กหงอ่ะใครเคยดูบอลบ้างครับทีมไหนกันอาจารย์เชียร์ทีมไหนอาจารย์เชียร์อ่าท็อฟฟี่น้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับก็คือชอบทีมที่แบบ ไม่เหมือนเพื่อนเป็นทีมเล็กๆนะครับคือ มันถึงได้ลุ้นไงเออถ้าเชียร์ทีมใหญ่มันเก่งโพดนะครับ เหมือนอาจารย์นี่แหละเป็นทีมที่ไม่ดังอาจารย์ก็เหมือนอาจารย์ก็เป็นคนที่ไม่ดัง เวลาทำอะไรสำเร็จแล้วมันยิ่งใหญ่นะครับอืม โอ้เอาเอา อ่าแคปแล้วเนาะโอเคออมสินแล้วก็ ชุดเต็มรัฐบาลไทยอันนี้ชุดเต็มนะทุกคนย้ำก่อนว่านี่คือชุดเต็ม อ่าชุดเต็มนะครับเออ อ่าชุดเต็มนะครับแคปชุดเต็มก่อนเดี๋ยวเอาชุดเน้นให้ อ่าฝากแชร์ด้วยครับใครดูคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้คนที่ลำบากได้เห็นคลิปนี้นะครับ ไอ้ได้แคปไปว่าตอนคนเมืองหมื่นเจ็ดแคปไปเลยนะ อ่าหมื่นเจ็ดเดี๋ยวนะแคปเลย อ่ะ แคปหรือยังครับได้แคปแล้วชุดเต็มขอบคุณค่ะชุดเต็มขอบคุณครับอ่ะพิมพ์หน่อย อาจารย์จะได้ไปชุดต่อไปนะครับบางคนเขาก็แคปช้านะมันแล้วแต่สัญญาณเน็ตนะครับ อืมใครที่ไม่เคยถูกหวยก็ขอขมากรรมกับอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์จะรีบปิดไลฟ์ไปดูบอล <laughs> ไม่เป็นยังดอกคอยที่ภาพเฝ้าขอขมากรรมนะเนี่ยอ่ะ โอเค แล้วก็ชุดเน้นนะครับชุดเน้นชุดนี้เห็นกันแล้วใช่ไหมอ่ะ นะครับรัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ซื้ออีหยังก็ได้พ่อแม่ขอให้มีศูนย์มากศูนย์ยังก็เลือกใส่เอาส่วนตัวอาจารย์นอตตี้ชอบศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หก หกเก้า ศูนย์สองแล้วก็เม็ดเดียวเก้าศูนย์ศูนย์เก้าฟังอีกครั้ง อาจารย์ชอบศูนย์หก หกเก้า ศูนย์สอง แล้วก็เม็ดเดียวเก้าศูนย์ศูนย์เก้า สามตัวอาจารย์ชอบหกเก้าศูนย์กับศูนย์แล้วแต่ได้หมดใครรูดได้รูดใครวิ่งได้วิ่งเลขเราความน่าจะเป็นศูนย์อาจารย์คิดว่า ห้าแสนเปอร์เซ็นต์เหมือนงวดที่แล้วใครรูดไว้ก่อนก็รูดเลยใครรูดได้รูดนะครับ ใครรูดไม่ได้ก็เจาะแต่ว่าอยากให้รูดไว้ก่อนแล้วก็รูดสักห้าบาทแล้วก็มาเจาะตามหลังกันไว้ นะกันไว้ระวังปิดหูด้วยตอนนี้ทีมอาจารย์กำลังหลุดไป แคปเลขธูปเลยครับเพื่อไม่ใครอยากขอขมากรรมก็รอขอกับอาจารย์ได้เลยให้ธูปเสร็จก็ขอเอ้าโทรศัพท์ข้างครับพี่น้องแป๊บนึงโทรศัพท์ข้าง โอ้ยเนาะอ่ะแคปธูปนะครับ ข้างข้างนะเลขธูปครับก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนเห็นตัวไหน อ่ะสวัสดีคนดูสองหมื่นครับอ่ะทุกคนเห็นตัวไหนหมื่นเก้าหรือยังไงแคปเลยเด้อ ผมขั้นหอดอยู่ของผม อ่ะหมื่นเก้าแล้วอ่ะแคปเด้อครับเด้อเห็นตัวไหนครับมาวิเคราะห์ช่วยหน่อยนะครับปังทุกงวดกับงวดที่แล้วได้เข้าชมเฉยๆหาส้มโมกนกพรบอก นะครับเลขธูปก็คือ อาจารย์รูปหล่อผู้สาวกระลายแบบนี้แหละ <laughs> อันไม่เป็นไรเพราะว่าจัดไว้เรียบร้อยใครที่ เอฟ ซี อาจารย์อาจารย์ให้ก่อนนะครับจะได้ซื้อก่อนไม่มีอั้นอืมถ้าซื้อก่อนอ่ะธูปอาจารย์เห็นเก้าสี่สอง นะครับเรากลับหัวหกสี่สองกันไว้มันก็จะมีเก้าสี่ เก้าสอง สี่สองถ้าเราจะกลับหัวก็ได้เนี่ยมันก็จะมีหกสี่กับหกสองเนาะถ้ากลับหัวเนาะเออ ถ้ากลับหัวนะครับเก้าสี่สอง หกสี่สองงวดที่แล้วของเราเก้าสี่หกออกสี่หกเลยงวดนี้ก็เน้นๆเลยสี่สองสองสี่ เน้นๆเลยสี่สองสองสี่ อืมขอขมากรรมด้วยครับอ่ะใครรอขอขมากรรมบ้างครับ อืมอ่ะเดี๋ยวทวนเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมคันให้เลขปุ๊บคนก็จะออกไปเหมือน อ่ามันก็เลยเป็นเทคนิคว่าต้องให้ช่วงสุดท้ายนะครับอาจารย์กจิฟ้าปิดไล่กันจะไปเบิ้งบ่อนครับพี่น้อง เอาตั้งแต่ออมสินครับมาไล่ให้ไหม ออมสิน ยังไม่อั้นค่ะโอ้ดีครับดีใจได้ยินคำนี้นะครับ เอาไปซื้อ lottery นะไงในเว็บน่ะในกระเป๋าตังค์กับกองสลากพลัสอะไรก็ไปซื้อได้นะครับอันนี้อาจารย์ไม่ได้โฆษณานะอาจารย์แค่บอกว่าเราซื้อให้ถูกกฎหมาย ทุกอย่างต้องตั้งอ่า เออนะครับช่วยเหลือรัฐบาลเนี่ยเป๋าตังก็ได้เนาะสนับสนุนรัฐบาลนะครับอืม เป็นมาของรัฐบาลมาเป๋าตัง อ่าของรัฐบาลนะครับ